ความคืบหน้าความเดือดร้อนของชาวบ้านที่เมืองเอกที่ทวงคืนพื้นที่ส่วนกลางกว่า 30 ไร่นะครับล่าสุดวันนี้ตัวแทนไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับผู้ว่าปทุมธานีครับ ชาวชุมชนหมู่บ้านเมืองเอกยื่น 4 ข้อเรียกร้องถึงผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะครับคือ 1 ขอให้เพิกถอนการจดทะเบียนซื้อขายที่ดินส่วนกลางที่มีการโอนไปให้บุคคลภายนอก 18 แปลง 2 ขอให้มีการจดแจ้งการเป็นที่ภาระจำยอมที่ดิน 27 แปลง 3 ขอให้ตรวจสอบการขีดคร่อมข้อความที่ว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ภายใต้การจัดสรรที่ดินตามวิธีการที่กำหนดในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจดแจ้งการจัดสรรที่ดิน และข้อที่ 4 ครับการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมเกี่ยวกับที่ดินจัดสรรเนื่องจากเอกชนผู้ลงทุนได้เอาเครื่องจักรเข้ามาไถปรับพื้นที่และทำการตัดต้นไม้แล้ว หลังบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนหรือว่าบสก.ยึดที่ดินส่วนกลางซึ่งเป็นพื้นที่สวนสาธารณะไปขายต่อให้กับนายทุนจนเกิดประเด็นพิพาทขึ้น เบื้องต้นผู้ว่าปทุมธานีรับเรื่องไว้แล้วและบอกว่าจะดำเนินการให้ตามอำนาจที่เกี่ยวข้องจะดูว่าสามารถทำอย่างไรได้บ้างครับ